ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะครับหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยเอามาสนับสนุนข้อกล่าวหา ว่าดิไอคอนเป็นแชร์ลูกโซ่ได้หรือเปล่าอันนี้คือประเด็น อันนี้คือประเด็นว่าวันนี้ นะครับทาง DSI หาหลักฐานอะไร เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะ ว่าบริษัทดิไอคอนน่ะเป็นแชร์ลูกโซ่อันนี้ยาก ถ้าจะสอบถามสองถ้าจะสอบถามสองข้างเพราะถ้าเอาข้อมูลของดิไอคอนทั้งหมดวิธีการทำธุรกิจแนวทางการทำธุรกิจทุกอย่างออกมาเนี่ย มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไง มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไง ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผลตอบแทนให้กับตัวแทนเงื่อนไขการแทนแผนตลาดการสั่งซื้อสินค้าการทำธุรกิจการสั่งอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่เข้าแชร์ลูกโซ่ไงแต่ทีนี้เขาก็ต้องหาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนะครับที่ดิไอคอนบอกเนี่ยที่บอกว่าทำอย่างนี้อย่างเงี้ยดิไอคอนไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่จริงๆดิไอคอนทำอย่างนี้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 แล้วมันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ อันเนี้ยก็ต้องว่ากันไปนะครับก็ต้องว่ากันไปก็อย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยข้อมูลที่มันออกมานะครับที่มันออกมาเนี่ยก็คือว่าดิไอคอนเนี่ย ครับ การทำทุกอย่างของดิไอคอนเนี่ยมันคือการทำตลาดปกติแต่มีคนที่จินตนาการคนที่มโน คนที่เพ้อฝันคนที่ไม่ได้รู้จริง คนที่ไม่มีความรู้เรื่องของธุรกิจนะครับมโนว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ย ทำแบบนี้มันคือแชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับต้องสู้กันด้วยเหตุผลไม่ใช่สู้ด้วยกระแสสังคมคอยซ้ำเติมคนอื่นใช่ค่ะนะครับ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ใช่ครับพี่นิดนะครับ ครับต้นอ้อห้าห้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าแล้ววันนี้นะครับก็คือถ้าเราฟังเนี่ยจากข้อมูลแรกๆก็อย่างที่ผมบอกว่าทำไม บริษัทไอ้ทำไม DSI เนี่ยถึงบอกบอกว่าธุรกิจเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่เหตุผลเพราะอะไรครับถ้าเราฟังจากข่าวจากข่าวช่วงแรกที่ออกมา นักข่าวที่ออกมาโอ้โหฟังอยู่คือเราคือเรายังไม่ต้องหาข้อมูลนะของบริษัทดิไอคอนนะฟังแต่จากข่าวอย่างเดียว ฟังจากข่าวอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยบริษัทดิไอคอนนี่คือแชร์ลูกโซ่ล้วนๆถ้าฟังจากข่าวอย่างเดียวนะ ช่องนั้นออกมานำเสนอช่องนี้ออกมานำเสนอทนทนวยออกมานำเสนอนะครับไอ้ทนายหิวแสงออกมานำเสนอไอ้นักร้องออกมานำเสนอนะครับไอ้คนที่มาออกรายการออกมาพูดออกมาบอกออกมาอะไรก็แล้วแต่ไอ้นักวิชาการออกมาบอกไอ้อาจารย์ออกมาบอกอาจมออกมาบอกใครที่ออกมาบอกช่วงแรกๆนะครับถ้าใครฟังดูในข่าว บอกเลยครับ แชร์ลูกโซ่ครับ แชร์ลูกโซ่ครับ ฟังดูจากข่าวทั้งหมดที่ออกมาช่วงแรกบริษัทดิไอคอนนี่คือแชร์ลูกโซ่ล้วนๆแชร์ลูกโซ่ทั้งนั้นซึ่งแน่นอนครับคนที่ฟังข่าวก็ต้องคิดไปแบบนั้นคิดไปตามนั้น นะครับคิดไปได้ข้อมูลนั้นแต่ความจริงแล้วในสิ่งที่ข่าวออก นะครับในสิ่งที่ข่าวออกเนี่ย มันไม่ใช่ความจริง มันไม่ใช่ข้อมูลจริง นะครับนักข่าวออกแบบไม่รู้เรื่อง ก็ฟัง ฟังคนที่มาออกรายการพูดฟังไอ้ทนายหิวแสงพูดฟังไอ้นักวิชาเกินพูดนั่งฟังไอ้อาจมมันพูด ถูกต้องไหมฮะ ว่ามันพูดเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นมันตีฟาร์มเป็นแบบนั้นมันตีอย่างนั้นมันตีอย่างงู้นตีตีอย่างนี้นะครับบิดเบือนข้อเท็จจริงไปหมดถูกต้องไหมฮะ แน่นอนครับคนฟังก็ต้องฟังตามนั้นเพราะเขาไม่รู้ไง นะเพราะเขาไม่ได้เขาสัมภาษณ์ดิไอคอนไงเขาไม่รู้จักบริษัทดิไอคอนไงถูกป่ะแต่เขาฟังไงฟังจากข่าวที่นำเสนอออกไป ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าช่วงแรกนะครับที่ผมฟังข่าวเพราะผมเองกับบริษัทดิไอคอนก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนผมก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับบริษัทดิไอคอนนะครับเพราะผมก็รู้จักบริษัทดิไอคอนเนี่ยผมไม่รู้จักบริษัทดิไอคอนแต่ผมรู้จักสินค้าบลูมยี่ห้อบูมเนี่ยผมรู้จัก แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสินค้าของดิไอคอนเขาถูกไหมแต่ผมรู้ว่าไอ้สินค้ายี่ห้อบูมเนี่ยนะครับมีคอลลาเจนบูมคอลลาเจนนะครับแล้วก็ไอ้รูมกาแฟยี่ห้อรูมใช่ไหม อาร์ โอ เอ็ม เอ็ม น่ะอันนี้ผมรู้แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นของบริษัทดิไอคอน ถูกต้องไหมผมไม่รู้ว่ามันเป็นของบริษัทดิไอคอนแต่ผมรู้จักสินค้า แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นสินค้าของบริษัทดิไอคอนและตอนที่ช่วงแรกที่ข่าวออกมาถูกป่ะผมก็ฟังข่าวผมก็ดูในรายการ รายการในต่างๆที่ออกมาผมบอกโอ้โหอันนี้คือ money game อันนี้คือ money game ล้วนๆครับอันนี้คือ money game ล้วนๆนะครับเพราะข้อมูลที่ออกมามันคือ money game ไอ้ทนายหิวแสงออกมาอธิบายโอ้โหเป็นฉาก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 ว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นงี้เป็นงี้นะครับไอ้อาจมก็ออกมาฉากฉากฉากโอ้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไอ้รายการต่างๆก็ออกมาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่นะครับทุกอย่าง นะครับ สวัสดีค่ะแอดเอกทุกคนด้วยนะพอฟังปุ๊บเนี่ยเราก็คิดเลยเพราะว่าเป็นแชร์ลูกโซ่แต่ทีนี้อย่างกับที่ผมบอกว่าเฮ้ยผมเองเนี่ยชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบหาข่าวชอบหาข้อมูลทีนี้ผมก็ไปดูว่าเอ้ย ไอ้บริษัทดิไอคอนน่ะมันขายสินค้าอะไรกันแน่วะพอเราไปรู้จักอ้าวบริษัทดิไอคอนมันก็ขายสินค้ายี่ห้อรูมนี่หว่าก็เป็นคอลลาเจนเป็นอะไรถูกต้องไหมแล้วเราก็สามารถที่จะไปหาเขาเรียกอะไร ไป search หาข้อมูลในเรื่องของการทำการตลาดของบริษัทดิไอคอนได้พอเราไป search หาข้อมูลใน โลกโซเชียลในโลกออนไลน์เฮ้ย นะครับการทำการตลาดของบริษัทดิไอคอนมันไม่เข้าแชร์ลูกโซ่นี่หว่า ก็พยายามถามคนนั้นถามคนนี้และที่สำคัญก็คือโชคดีตรงที่ว่า ตรงที่ว่าวันนี้ ผู้เสียหายของบริษัทดิไอคอนเนี่ยก็มาปรึกษา ว่าเขาอะนะครับไปซื้อสินค้าของบริษัทดิไอคอนมาแล้วเขามีการเสียหายตอนนี้เขามีการฟ้องร้องกันนะครับตัวเองเนี่ยจะเข้าไปดำเนินเขาเรียกอะไรจะไปฟ้องร้องเป็นผู้เสียหายต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างอะไรบ้างผมก็เลยมีโอกาสมีโอกาสได้คุยกับผู้เสียหายเหล่านี้ ลองให้เขาเล่าเหตุการณ์ว่าเอ๊ะเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาไปรู้จักบริษัทดิไอคอนยังไงไปรู้จักดิไอคอนแบบไหนไปเข้าสู่ขบวนการยังไงทำยังไงถึงเข้ามาพอฟังฟังไปแล้วอ้าว มันไม่เกี่ยวกันนี่หว่าสุดท้ายแล้วไอ้คนที่มาปรึกษาบอกว่าเสียหายเสียหายจากการที่ ซื้อสินค้ามา แล้วขายไม่ได้ ซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้แล้วบอกว่าตัวเองเสียหาย และที่เสียหายเยอะมากที่สุดคือเสียหายค่าอะไรครับค่ายิงแอดโฆษณา นะครับคือเข้าไปเรียนรู้นะครับในห้องเรียนรู้ห้องที่เขามีการบอกว่าเรียนอะไรเรียนสอนออนไลน์เก้าสิบแปดบาทสอน TikTok สอนนู่นสอนนี่นะครับแล้วก็ตรงนู้นตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ไปซื้อสินค้ามาซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้แล้วไปเสียค่ายิงแอด คนพูดแบบนี้ไม่ศึกษาจริงถึงไม่รู้อะไรว่าถูกหรือผิดเบือนความจริงสุพจน์สุดยอดเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็คือพอเราไปพอเราพอเราได้ฟังเขาได้หลายคนไอ้ผู้เสียหายที่มาปรึกษาเราอะว่าเขาเราก็เล่าเราก็ให้เขาเล่าให้ฟังไงว่าเขาเสียหายยังไงอะไรไงเราจะได้บอกว่าเออเราจะได้แนะนำเขาถูกอะไรก็ถูกเขาก็เล่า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 จากเหตุการณ์ที่เขาเจอทั้งหมดก็คือการที่เข้าไปอบรมนะครับเข้าไปอบรมในการอ่าอบรมในระบบซูมระบบอะไรเงี้ยในระบบห้องต่างๆนะครับที่มีการสอนอะเรื่องของการติดตะกร้าใน TikTok ในการไลฟ์ TikTok ในการขายของ TikTok เขาก็เล่ากันไปแล้วสุดท้ายก็คือประมาณอบรมประมาณ สองสาม วันพอวันที่สามเนี่ยเขาก็มีการนำเสนอสินค้าของบริษัทดิไอคอนว่าเอ้ยใครถ้ามีสินค้าเนี่ยนะถ้ามีสินค้าเองก็สามารถเอาสินค้าไปขายได้แต่ถ้าใครไม่มีสินค้าเขามีสินค้านำเสนอนะเอาสินค้าของเขาไปสามารถไปนำเสนอขายได้มาเรียนรู้มาแล้วอะไรมาแล้วอ่าเราก็ว่ากันไปแต่ที่สำคัญหลายๆคนนะครับที่เสียเงินเยอะเนี่ยเนื่องจากว่า เสียเงินในการยิง ad ยิง ad นะครับยิง ad เนี่ยอาทิตย์ละห้าพันบ้างอาทิตย์ละหมื่นบ้างอะไรเงี้ย นะครับซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนเสียเงินตรงนี้คอลลาเจนดีมากสุขภาพดีขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าการยิง ad เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยว กับบริษัทดิไอคอนอยู่แล้ว เพราะการยิง ad เงินที่ยิง ad มันไม่ได้เข้าสู่บริษัทดิไอคอน เงินเดียวที่เข้าสู่บริษัทดิไอคอนก็คือเงินสั่งซื้อสินค้าเปิดบิลไม่ว่าจะเป็น สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าพัน อันนี้เข้าไปแต่ปัญหาอีกอย่างก็คือซื้อมาแล้วขายไม่ได้ ซื้อมาแล้วขายไม่ได้หรือไม่ได้ขาย หรือไม่ตั้งใจจะขาย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วบริษัทดิไอคอนน่ะ เขาไม่ได้ทำธุรกิจที่เป็นแชร์ลูกโซ่เหมือนกับที่ผ่านมาก็คือเอาเงินมาลงแล้วคุณจะได้รายได้เดือนเท่านั้นเท่านี้แต่เขาเป็นการขายสินค้าสวัสดีคุณเอกหายไปหลายวันเลยครับผมนะครับเป็นการขายสินค้าซึ่งแน่นอนครับมันก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ มันก็ไม่ใช่ข้อมูลที่นะครับสวัสดีครับพี่นักรบไม้กระดกสวัสดีครับก็ไม่ใช่ข้อมูลที่ไอ้พวกนักข่าวนะครับออกมานำเสนอไอ้พวกทนายหิวแสงออกมานำเสนอไอ้พวกที่อาจมอาจารย์ที่เรียกว่าตัวเองเป็นอาจารย์มานำเสนอ มันก็ไม่ใช่ไอ้พวกนี้นักวิชาการมานั่งวิเคราะห์กันอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ที่พวกคนเหล่านั้นน่ะ ออกมานำเสนอเลย นะครับไม่ได้ไม่ได้คนเหล่านั้นที่ออกมานำเสนอไม่ใช่ข้อมูลจริง นะครับสคสยังมั่วอยู่เลยค่ะนะครับส่วนใหญ่แบบนี้แหละซื้อมาแล้วไม่ได้มีวิธีขายอ้างว่าไม่มีเวลาเรียนต่อไม่ได้เรียนก็ขายไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับคือไอ้คนเหล่านี้แหละครับผมถึงได้บอกว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยมันคือบทเรียนที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าคดีเนี้ยมันมาถึงเนี้ยมันแล้วมันใหญ่เป็นขนาดเนี้ยเป็นเพราะไอ้พวกสื่อ นะพวกสื่อไอ้พวกนักวิชาเกินไอ้พวกนักวิชาการไอ้อาจารย์อาจมไอ้พวกทนายหิวแสงไอ้พวกทนายดีมทีมนะครับที่มันออกมาให้ข้อมูลแบบมั่วๆให้ข้อมูลแบบที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง และที่สำคัญก็มีการที่จะไปบอกกับ เขาเรียกอะไรไปบอกกับผู้เสียหายว่านะครับจะต้องไปให้การแบบนั้นให้การแบบนี้ให้การอย่างงู้นอย่างนี้พอตอนนี้นะครับคนที่ไปให้การ นะครับให้การทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ให้